วันนี้เรามาใช้ถุงฟาร์มเฮาส์ปลูกผักกัน เริ่มแรกให้พับถุงตามระดับที่เราต้องการได้เลย ซึ่งถุงขนาดนี้สามารถปลูกกะเพราโหระพาแมงลักได้เลยค่ะ แล้วก้นถุงก็สามารถวางได้สะดวกเลยค่ะ ไม่ล้มแน่นอน ต่อจากนั้นก็ใส่มะพร้าวสับลงไปได้เลยด้วยดินปลูกแล้วก็เกลี่ยดินสักหน่อยนึง
ตาม
เมื่อใส่ดินลงไปแล้วเราก็จะได้ถุงรูปทรงที่เหมาะแก่การปลูกเลยค่ะ ต่อจากนั้นให้เจาะรูค่ะ อย่ามัวเล็งเจาะเลย นี่เจาะให้รอบๆเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถุงฟาร์มเฮาส์เจาะง่ายมากค่ะ เพื่อนๆใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเจาะก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเจาะก้นด้วยนะ เพื่อให้น้ำระบายได้ดีค่ะ เราจะเจาะสามแถวแถวละสี่รูค่ะ ต่อจากนั้นก็เอาผักปลูกลงไปได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ผักที่เราชำเอาไว้ค่ะ ปลูกลงไป เลือกต้นที่รากยาวที่สุดก็จะได้โหระพานี่แหละค่ะเพื่อนๆ ปลูกง่าย รดน้ำให้สักหน่อยนึง ถ้าต้นน้องยังเล็กอยู่ก็พับถุงให้สั้นลงค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลย แต่ถ้าน้องโตขึ้นมาแล้วเราก็ม้วนถุงขึ้นมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ถุงปลูกฟาร์มเฮาส์สีส้มสดใส แล้วเราก็เอาไปวางไว้ข้างรั้วได้เลย สีแจ่มมากค่ะเพื่อนๆ ถุง